สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามแนวทางนะครับ วันที่ หนึ่ง เดือนห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทางฮานอยนะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้า คัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับฮานอยนะครับฮานอยวันที่หนึ่งนะครับเดือนห้า วันนี้ผมเริ่มจากแต้มรวมก่อนนะครับ แต้มรวมสามนอยนะครับสามนอยก็นำไปใช้ได้ฮานอยเฉพาะกิจ ขอไปครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับ หรือว่าใครจะนำไปใช้ ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดด้วยก็ได้นะครับสำหรับแต้มรวมนะครับวันนี้ผมให้รูดที่ หนึ่งกับสอง นะครับ หนึ่งกับสองคือแต้มรวมนะครับผมเน้นให้ที่หนึ่งนะครับ เน้นให้ที่หนึ่ง ส่วนชุดวินนะครับชุดวินก็เอาเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันเนาะทั้งพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับพิเศษเจ็ดศูนย์ นะครับส่วนปกติ เก้ากับสอง นะครับเก้ากับสอง วี ไอ พี นะครับสองกับห้าซึ่งสองมีแล้วผมเอามาเฉพาะเลขห้านะครับส่วนวิ่งรูดนะครับหนึ่งกับสอง สองก็มีแล้วผมเอามาเฉพาะเลขหนึ่งฉะนั้นวันนี้ชุดวินทั้งหมดนะครับ สามแนวทางนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับได้หกตัวนะครับสำหรับชุดวินนะครับ เจ็ดศูนย์เก้าสองห้าหนึ่งนะครับหรือใครจะนำไปวินกิจหรือกาก็ได้นะครับ ครับ ต่อที่เฉพาะรอบนะครับรอบพิเศษ เลขเด่นผมให้ที่เจ็ดกับศูนย์ เน้นในที่เลขเจ็ด แนวทางของผมถ้าได้เจ็ดกับศูนย์ระวังเลขแปดนะครับ เนี่ยเจ็ดแปดเนี่ยท่านจะจับสามตัวก็ได้หาตัวใด ตัวที่ท่านชอบมาใส่เอานะครับ สามตัว กับเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดแปด นะครับ ท่านเอาเลขที่ท่านชอบเนาะมาใส่นะ ก็จะได้สามตัวนะครับก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้นะครับเน้นให้ก็คือเจ็ดหนึ่ง นะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ครับไปกันต่อที่ฮานอยปกตินะครับวันนี้ผมไม่ได้จับสามตัวให้เนาะแต่ว่าใครจับสามตัวก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ ฮานอยปกตินะครับ ต่อที่ปกติ ปกติเลขเด่นผมให้ที่เก้ากับสอง เก้ากับสองนะครับ ก็เน้นให้ที่เลขสองใครชอบเก้าจับที่เลขเก้านะครับ ส่วนเก้าผมไม่ได้จับก็จับที่เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้านะครับ ส่วนผมเน้นให้ที่เลขสองผมจับไม่สอง หนึ่ง สอง สี่ แล้วก็สอง ห้า นะครับ เน้นให้ที่สอง หนึ่ง เล่นสอง หนึ่งระวังเลขเจ็ดด้วยนะครับ หนึ่งกับเจ็ด ครับต่อที่ฮานอย วี ไอ พี นะครับฮานอย วี ไอ พี เลขเด่นนะครับได้สองกับห้า ก็เน้นในที่เลขสองเหมือนกันนะครับ เจาะให้สามชุดก็เป็นสอง หก สอง เจ็ดแล้วก็สอง แปด นะครับสอง หก สอง เจ็ด สอง แปด ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่หนึ่งเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม